สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมเงินนะครับมันมีหลายประเภทหลายแบบที่เวลาเราไปขอกู้ยืมเงินจากนายทุนนะฮะบรรดาเจ้าหนี้เขาก็จะจับเราทำสัญญาต่างๆหนึ่งในนั้นคือสัญญาที่ถือว่าเป็นอันตรายมากๆมหันตภัยขายฝากนะฮะซึ่งตรงนี้ผมอยากออกมาเตือนสติให้แง่คิดนะครับในการทำสัญญาขายฝากดูให้ดี สิทธิ์และหน้าที่มันค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อสังเกตในเรื่องของสัญญาขายฝากนะฮะหลายคนจะได้เข้าใจถ่องแท้ ถึงสัญญามหันตภัยประเภทนี้จะได้ระมัดระวังกัน สัญญาขายฝากเบื้องต้นเวลาเราไปกู้ยืมเงินนายทุนเขาก็จะทำเป็นเหมือนสัญญาทั่วๆไป นะอยากยืมเงินฉันคุณทำสัญญาไปจดหลายคนเข้าใจว่าขายฝากคือจำนองแต่มันไม่ใช่นะฮะสัญญาขายฝากนะฮะเป็นการจดนิติกรรมประเภทหนึ่งในที่ดินนะฮะโดยเป็นการขายที่ดินให้ ตามกฎหมายเขาเรียกว่าขายที่ดินให้โดยให้สิทธิ์ผู้ขายในการไถ่คืนซึ่งกำหนดไม่เกินสิบปี นะครับตรงนี้เวลาไปกู้ยืมเขาก็บอกว่าขายฝากเลยนะครับแล้วก็เอาเงินไปไอ้เราก็เข้าใจว่าเป็นจำนำจำนองกู้ยืมธรรมดาไม่เอะใจนะฮะต่อไปดูให้ดีถ้าเป็นสัญญาขายฝากจะมีข้ออันตรายดังต่อไปนี้ สัญญาขายฝากที่ดินนะฮะจะถือว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินโอนไปหาคนซื้อฝากทันทีคุณไม่ใช่เจ้าของที่ดินอีกต่อไป เพียงแต่เวลาคุณเอาเงินไปชำระหนี้ภายในกำหนดคุณจะได้ที่ดินตรงนี้มานะฮะได้กลับคืนมาเป็นของเรา สัญญาขายฝากในข้อที่สองนะฮะกรณีว่าคุณไม่จ่ายเงินเขาไม่จ่ายหนี้คืนภายในกำหนดที่กำหนดในสัญญา กรรมสิทธิ์ในที่โอนไปหาเขาโดยที่ว่าเขาไม่ต้องฟ้องศาล ไม่ต้องไปลงไปศาลเลยสัญญาขายฝากนะฮะกลายเป็นที่ดินของเขาโดยบริบูรณ์เขาสามารถไปซื้อไปขายต่อบุคคลอื่นได้ทันทีคุณจะไม่ได้รับการขึ้นศาลในสัญญาประเภทนี้เพราะที่ดินจะกลายเป็นของเขาทันทีแต่ข้อดีคือเขาจะไม่สามารถมาฟ้องหนี้สินดอกเบี้ยเกินกว่าสัญญาขายฝากตรงนี้ได้ นะครับ ทีนี้ในส่วนของสัญญาขายฝากก็ยังมีข้อดีอยู่นะฮะสำหรับคนขายฝากก็ยังมีสิทธิครอบครองในการที่จะทำประโยชน์ในที่ดินอยู่จนกว่ากรรมสิทธิ์จะโอนไปเป็นของผู้ซื้อฝากกรณีคุณไม่ไถ่ถอนภายในกำหนดนะครับ การขายฝากที่ดินถ้ากรณีว่าเราต้องการที่จะไถ่ถอนนะฮะแต่เราเงินไม่พร้อมเงินไม่ทัน การขยายระยะเวลาไถ่ถอนทุกครั้งคุณจะต้องไปทำที่สำนักงานที่ดิน คุณจะโทรบอกกันเองไม่ได้คุณจะต้องพากันไปทำที่สำนักงานที่ดินจดจำนองขยายการขายฝากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองว่าไป ถ้าไม่มีสัญญาตัวนี้ถือว่าที่ดินเมื่อครบกำหนดเป็นของเขาทันทีเลย นะครับฉะนั้นการจะผ่อนเวลาให้กันคุณจะต้องไปทำจดจำจดทะเบียนขยายระยะเวลาการขายฝากนะฮะ ทีนี้การ ไถ่ถอนการขายฝาก ส่วนหนึ่งก็คือลักษณะว่าการไถ่ถอนนะฮะคุณจะต้องมีการชำระหนี้ภายในระยะเวลา เจ้าหนี้จะต้องออกว่าได้รับเงินครบถ้วนแล้วอนุญาตให้ไถ่ถอนการขายฝากได้ นะฮะจะต้องมีหลักฐานจากเขา ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นการรับไว้ปากเปล่าไม่ได้ การไถ่ถอนการไถ่ถอนรับเงินการขายฝากตรงนี้คนละอย่างกับจดทะเบียนไถ่ถอน หลังจากที่คุณจ่ายเงินไถ่ถอนการขายฝากแล้ว คุณจะต้องพากันไปจดทะเบียนไถ่ถอนการขายฝากนะฮะที่สำนักงานที่ดินเพื่อให้ที่ดินกลับมาเป็นของคุณ การไถ่ถอนคือต้องทำเป็นหนังสือจากผู้รับเงินนะฮะผู้ที่ซื้อฝากว่าได้รับเงินครบถ้วนแล้วอนุญาตให้ถอดไถ่ถอนได้ จากนั้นเอาใบเสร็จการรับเงินการไถ่ถอนไปยื่นที่สำนักงานที่ดิน เพื่อที่จะจดทะเบียนการไถ่ถอนการขายฝากให้หลังโฉนดกลับมาเป็นของเรานะครับ กรณีครบกำหนดนะฮะเจ้าหนี้ผู้รับซื้อฝากอยากได้ที่ดินของเราไม่ยอมให้ไถ่ถอนนะฮะทางแก้คือเราจะต้องนำเงินไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ นะครับเพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีออกหนังสือแจ้งให้ผู้ขายฝากนะให้ให้ผู้ซื้อฝากมารับชำระหนี้ ถ้าไม่มารับภายในกำหนดนะฮะก็ถือว่าผู้ซื้อฝากเป็นฝ่ายผิดสัญญา เราสามารถที่จะฟ้องขอให้เพิกถอนการขายฝากตรงนี้ได้ นะฮะแล้วกรณีว่าเมื่อเรามีหนังสือจากสำนักงานบังคับคดีเรียกไปแล้วเขาไม่ยอมที่จะมารับไถ่ถอนการขายฝาก อีกวิธีหนึ่งคือเราจะต้องมาคัดเอกสารที่สำนักงานบังคับคดีนะฮะเป็นหนังสือเรียกให้มารับชำระหนี้เพื่อนำไปที่สำนักงานที่ดิน เอาไปทำไม เอาไปอายัดเพื่อไม่ให้มีการจำหน่ายจ่ายโอนที่แปลงนี้ แต่คุณจะต้องมีหนังสือวางทรัพย์การไถ่ถอนการขายฝากตัวนี้ จากสำนักงานบังคับคดีเพื่อที่จะไปอายัดที่ดินแปลงนี้ไว้ สุดท้ายนะฮะมีกฎหมายใหม่ออกมานะครับ เมื่อครบกำหนด การไถ่ถอนการขายฝาก ก่อนครบสามเดือนแต่ไม่เกินหกเดือน เจ้าหนี้จะต้องมีหนังสือแจ้งนะฮะยอดหนี้กำหนดเวลาในการไถ่ถอนให้กับผู้ขายฝากได้ทราบ นะฮะเมื่อใกล้จะครบกำหนดแล้วนะครับ จะต้องมีหนังสือแจ้งเขา กรณีว่าคุณไม่มีหนังสือตรงนี้แจ้งเขานะฮะ สัญญาการขายฝากจะขยายอัดไปต่อไปอัตโนมัติอีกหกเดือน นะถ้าเรามีเงินไปชำระภายในหกเดือน นับแต่วันครบกำหนดตามสัญญา คุณก็สามารถไถ่ถอนการขายฝากได้ เมื่อได้รับการไถ่ถอนแล้ว คุณก็ต้องให้เขาทำหนังสือว่าได้รับเงินไถ่ถอนการขายฝากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำตรงนี้ไปจดทะเบียนในการที่จะเพิกถอนในสำนักงานที่ดินให้กลับมาเป็นชื่อเรา การที่ผู้รับซื้อฝากผิดสัญญานะฮะไม่ยอมรับไถ่ถอนก็ดี วางทรัพย์ไม่ยอมมอบเอกสารคืนแก่เราก็ดี หรือครบกำหนดแล้วนะฮะไม่ยอมแจ้งเราเราไถ่ถอนได้อีกภายในหกเดือน แต่ก็ยังไม่ยินยอมปฏิบัติ ทางแก้คือคุณต้องฟ้องไปที่ศาลเท่านั้น เพื่อที่จะเพิกถอนและบังคับสัญญา จากผู้ซื้อฝากในครั้งนี้ได้นะครับก็ขอพยายามเตือนไว้นะไม่จำเป็นอย่าไปกู้ยืมเงินประเภทขายฝาก เพราะว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดมาที่ดินของคุณจะเป็นของเขาทันทีเราต้องไปตามแก้ทีหลังถ้าเลี่ยงได้ก็คือทำเป็นสัญญาจำนองซะสัญญาค้ำประกันซะกู้ยืมซะนะหรือเป็น เอาไปวางประกันเงินกู้ตามเจ้าหนี้ก็ได้นะฮะเมื่อถ้าผิดนัดสัญญาจำนองก็ดีสัญญาค้ำประกันก็ดีเขาจะต้องฟ้องเพื่อที่จะไปต่อสู้กันว่าต้นเท่าไหร่ดอกเท่าไหร่เหมือนที่ธนาคารเขาทำกัน นะฮะแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้อีกประเภทหนึ่งกูซื้อฝากอย่างเดียวนะฮะอยากได้ที่เขาถ้าไม่ยอมมาไถ่ไม่ต้องไปลงไปศาลที่ตกเป็นของอ้วทันที นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นค่อนข้างจะเอาเปรียบผมจึงเรียกว่าเป็นสัญญามหันตภัยขายฝาก นะฮะก็ฝากให้ข้อคิดแง่คิดกันไว้เตือนเตือนกันไว้นะฮะเดือดร้อนเรื่องเงินมันเดือดร้อนกันทุกคน แต่การที่จะนำที่ดินเราไปกู้ยืมเงินก็ใช้สติคิดให้ดีนะฮะ มีเกร็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ